แพลนเนอรี่ X เก่งหฤษฎ์บุกเซอร์ไพรส์แจกผิวใสถึงออฟฟิศกลางกรุง แบรนด์แพลนเนอรี่เปิดตัวกิจกรรม แพลนเนอรี่ YUZU Roadshow บุกแจกผิวใสทั่วประเทศโดยมีเก่งหฤษฎ์บัวย้อย นักแสดงหนุ่มหน้าใหม่ของวงการบันเทิงที่น่าจับตามองมาร่วมสร้างสีสันและเป็นแขกสุดพิเศษกับกิจกรรมในครั้งนี้ผ่านสินค้ายูสุ Orange Body Serum และ Pomegranate เอ เอช เอ Extra White Red Body Serum ที่บูธแพลนเนอรี่ณเมเจอร์ทาวเวอร์รามาเก้า เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาแบรนด์แพลนเนอรี่เปิดตัวกิจกรรม แพลนเนอรี่ YUZU Roadshow บุกแจกผิวใสทั่วประเทศ โดยเก่งหฤษฎ์บัวย้อย นักแสดงหนุ่มหน้าใหม่ของวงการบันเทิง ที่น่าจับตามองมาร่วมสร้างสีสันและเป็นแขกสุดพิเศษกับกิจกรรมในครั้งนี้ ผ่านสินค้ายูสุ Orange Body Serum และ Pomegranate เอ เอช เอ Extra White Red Body Serum ที่บูธแพลนเนอรี่ณเมเจอร์ทาวเวอร์รามาเก้า นอกจากนี้เก่งหฤษฎ์บัวย้อย ยังมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมบุกเซอร์ไพรส์แจกผิวใสถึงออฟฟิศโดยมีการนำสินค้าที่ช่วยบำรุงผิวในหน้าหนาวมาแจกให้แก่ พนักงานในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอีกด้วยอีกทั้งขอแสดงความยินดีกับสิบผู้โชคดีที่ซื้อสินค้าที่บูธกิจกรรมพร้อมรับสิทธิ์ถ่ายรูปคู่กับเก่งหฤษฎ์บัวย้อย สุดพิเศษ ทางผู้บริหารแบรนด์แพลนเนอรี่กล่าวว่าแพลนเนอรี่จะเป็นแบรนด์สกินแคร์ผู้ส่งต่อความงามจากธรรมชาติสู่ผิวอย่างล้ำลึก ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวด้วยผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายโดยเน้นการพูดถึงเรื่องผิวต้องแพลนเนอรี่จะเน้นผลิตภัณฑ์ที่คัดสรรมาจาก Active Ingredient วัตถุดิบหลักจากธรรมชาติอย่างใส่ใจที่ปลูกด้วยวิถีแบบออร์แกนิกดั้งเดิมปราศจากสิ่งเจือปนและสารเคมีไม่บริสุทธิ์จากนั้นนำมาสกัดโดยกรรมวิธีพิเศษเพื่อให้ได้สารประกอบเข้มข้นที่มีผลทดสอบประสิทธิภาพในงานวิจัยอย่างแพร่หลายว่าให้ประสิทธิภาพมากที่สุดในการแก้ปัญหาผิวของผู้บริโภคในแต่ละด้านเช่นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวสารสกัดทีทรีช่วยลดสิวคุมความมันบนใบหน้าสารสกัดชาเขียวจากเกาะเช จูช่วยกระชับรูขุมขนและดีท็อกผิวสารสกัดทับทิมช่วยลดรอยดำรอยแดงสารสกัดส้มยูสุช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสสารสกัดจากเห็ดห้าชนิดสำหรับฟื้นฟูผิวสร้างผิวแข็งแรงสารสกัดจากโสมเกาหลีเข้มข้นช่วยลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยสารสกัดพิเศษจากผลอะโวคาโดสำหรับผู้มีปัญหาผิวแห้งเติมน้ำให้ผิวคงความชุ่มชื้นยาวนานสารสกัดจากเมล็ดองุ่นช่วยลดลดฝ้ากระเม็ดสีและสารสกัดเซนเทลล่าเอเชียติก้าช่วยลดสิวผดผื่นแพ้เพื่อแก้ปัญหาของผู้บริโภคได้อย่างตรงนอกจากนี้แพลนเนอรี่ยังมีผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่มาพร้อมกิจกรรมสุดพิเศษที่ให้ทุกท่านร่วมติดตามกันได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แพลนเนอรี่ เร็วๆนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแพลนเนอรี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องผิวต้องแพลนเนอรี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแพลนเนอรี่ยูสุออเรนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแพลนเนอรี่โพเมแกรเนตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแพลนเนอไรส์เคงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเก่งฮาริสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเคงแฮริส